ครับวันนี้ช่างโมทย์สิพามา ถอดเปลี่ยนลูกปืนลูกปืนแตกครับถอดเปลี่ยนลูกปืนทำเองได้นะครับเนี่ยครับถอดเปลี่ยนลูกปืน ถอดเปลี่ยนลูกปืนนะครับ เนี่ย เราไม่มีบล็อกลมสมมุติว่าเราไม่มีบล็อกลมนะครับเลยอยู่กลางไร่กลางนาครับเรามีบล็อกนะครับ เนี่ยหมุนหมุนอย่างนี้หมุนไม่ออกนะครับหมุนไม่ออกนะ เนี่ยทำแน่นจัดๆเราก็ เนี่ย เดี๋ยวเตรียมท่าไหม เรามีวิธีครับมีวิธีง่ายๆมีวิธีง่ายบล็อกครับว่าน็อตตัวนี้เบอร์อะไร เราต้องดูว่าน็อตเบอร์อะไรนะครับ เบอร์นั้นเราหาบล็อกมาอันนี้เป็นเบอร์17นะครับบล็อกเบอร์17บล็อกเบอร์17ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลยขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนนี่ทุ่น เนี่ยจะจับเนี่ยให้ดูให้ละเอียดให้ทุ่นนะครับ จับละเอียดจิ๊บเอามือจับไว้ ปึ๊บนะเอา น็อตตัวนี้มันแน่นนะครับน็อตตัวนี้แน่นขันไม่ออกนะครับ วิธีง่ายๆครับวิธีง่ายๆ เนี่ย เราถอนเลยแล้วครับเดี๋ยวให้เห็นชัดๆเห็นชัดๆเราจะเปลี่ยนลูกปืนตัวข้างในนี่ครับลูกปืนข้างในนี่มันแตก ตับนี้มันแตกนะครับเราจะเปลี่ยนแต่ต้องเอาใบพัดออกก่อน แต่น็อตตัวนี้บังเอิญแน่นขันไม่ออก เราบล็อกเบอร์17แล้วก็ด้ามต่อแข็ง ด้ามต่อแข็งของเรานะครับ ออกไปเลยออกไปเลยปุ๊บ ตีนเหยียบไว้เหยียบทุ่นไว้แล้วก็ เอามือประคองตัวนี้ไว้ ประคองตัวนี้ขอนครับขอน ขอน ทุบเลยอย่างแรงเลยทีเดียวนะครับเอาทีเดียว นี่ครับมันจะทุบอย่างนี้เลยปุ๊บ น้ำแน่นขนาดไหนก็ออกครับเพราะว่าพวกนี้มันกลัวกระแทกการกระแทกครับ ครับ กระแทกปุ๊บ หมุนออกนะครับ น็อตตัวนี้มันจะมี ลูกยางกันคายนะครับ ลูกยางกันคายนะครับมือหมุนออกไม่ได้นะครับต้องเอานะครับมันเป็นลูกยางของมันครับ เนี่ยลูกยางกันคายครับแทนแหวนสปริงครับ ข้างในก็มีแหวนสปริงไม่มีครับถ้ามีลูกยางกันคายแล้วจะไม่มีแหวนสปริงนะส่วนมากนะครับ ทีนี้เราก็เอา ออกตั้งขึ้นมา เราเอาค้อนเคาะ ครับค้อนเคาะ เคาะให้มันตื่นตัวก่อนนะครับ เคาะไปเรื่อยๆนะครับเคาะเบาๆเคาะไปแบบเคาะไปเบา ขาหนีบไปอย่างนี้เคาะไปเบาครับ นะครับให้มันตื่นตัวก่อน นะครับ นี่ครับค่อยเอาออกไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก็เคาะไปแต่ดันมือนี้ดันขึ้นด้วย นะครับ เคาะไปเรื่อยๆ แหวนจะรวม ออกมาปุ๊บแขวน ค่อยออกนะครับแต่ ถ้าสมมุติเราอยู่กลางไร่กลางนานะครับอยู่กลางนานะครับนี่ครับ ให้ตื่นตัว ออกครับ โยก นี่ครับเห็นไหม เนี่ยมันจะเข้าสนิม มีใบพัดนะเคาะแรงไม่ได้นะครับแตกครับ นี่ครับมันจะมีริมของมันอยู่ในตัว รุ่นนี้ มีริมอยู่ในตัวนะครับ ทีนี้วิธีเอาซีลออกนะครับซีลออกนะครับ ดูวิธีเอาซีลออกก่อน ดูคลิปเดียวจบเลยนะครับ คลิปเดียวจบเลยนะครับ ซีลออก ซีลออกปุ๊บ นี่นะครับ เราต้องใช้ไขควงนะครับใส่สปริงมันมีสปริง สปริงนะครับค่อยๆงัดนะครับ ค่อยๆงัดนะครับ ปึ๊บนี่ครับ ค่อยๆงัดออกมาแล้วครับซีล เป็นกระเบื้องนะครับเดี๋ยวแตกนะครับ เป็นกระเบื้องแตกค่อยๆงัดออกมาเนี่ยเอาสปริงออกมาก่อน เอาสปริงออกมาก่อนนะครับ โอเคมันจะแน่น มันจะจับขึ้นสนิมหน่อยนึง เราเอาแปรงหรืออะไร ขัดก็ได้นะครับ ขัดได้ปุ๊บ ทีนี้ ขั้นตอนการสุดท้ายเลย ขั้นตอนการสุดท้ายครับ เราต้องใช้ไม้ครับไม้ นี่ไม้ครับ ตั้งดูตรงๆนะครับ เราจับขึ้นมากระแทกนะครับกระแทกอย่างนี้นะครับกระแทกตรงๆนะ อย่ากระแทกเอียงนะเอียงซีล กระเบื้องแตกนะครับกระเบื้องซีลแตกนะครับ ต้องได้เปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนซีลใหม่นะครับเพราะซีลยังใช้ได้อยู่ เราเปลี่ยนแต่ลูกปืนนะครับ กระแทกทีเดียวนะปุ๊บนี่ไงครับปุ๊บออกมาครับ ครับแทกทีเดียวปุ๊บ เนี่ยซีลตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่าซีลกันน้ำครับ มันจะอยู่ลักษณะนี้ นี่เป็นกระเบื้องนะครับกระเบื้องกวด น้ำออกไม่เข้านะครับ ตัวนี้เป็นซีลจะแน่นอยู่ตัวนี้ครับ กระเบื้องตัวนี้ครับ นะครับ จะกวด นะครับขั้นตอนการทำงานนะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม ดูจบแล้วก็ทำเองได้เลยนะครับ